สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ <laughs> วันนี้มากับเกม Genshin Impact นะครับ กับช่วง quest สั้นๆนะครับ เรามี การสุ่ม ตัวละครในนี้นะครับ ก่อนอื่นประเดิมก่อนเลย หนึ่งเม็ด หนึ่งเม็ดก็ม่วงมาเลย เดี๋ยว ขอโทษนะครับ ผมไม่ได้มากับอะไรเลย หนึ่งเม็ดก็ม่วงมาเลยนะครับ ลาโซ่ใช่ไหม อ่านอย่างนี้ใช่ไหม
お前もサボることがあるんだな。
ตัวนี้เลย <laughs> ต่อไป สิบเม็ดนะครับ ม่วงมาอีกแล้วนะ ไปครับ หนึ่ง สอง เราไม่ค่อยสน ไม่ค่อยสนใจอาวุธนะครับ ก็หนึ่งตัวนะครับ <laughs> ได้มาสองตัว โอเค ถือว่าดีงามนะครับ เปิด สิบเอ็ด ลูกได้มาตัวละครสองตัว น่ารักจริงๆเลย แล้วก็ได้คลิก ได้นี่ด้วยเหรอ อันนี้เหรอ ซื้อไว้ก่อน สองเม็ด หมดแล้วนะครับ เราอยากได้ตัวผู้ชายตรงกลางมากกว่านะครับ <laughs> ห้าดาว ตัวที่ได้เพิ่มมาก็จะเป็น ตัวนี้นะครับ ไฟฟ้านะครับ เราจะมาแทน ตัวนี้ดีไหม ไม่ดี เดี๋ยวค่อยไปดูตัวก่อนนะครับว่า มัน work ไหม
お前もサボること。
ลองตั้งค่าทีมก่อนครับ เอาตัวไฟมา เพิ่ม
最高にロックな調子だ。
แล้วก็ไฟฟ้านะครับ
背中、任せろ。
แล้วก็ ลมก็ต้องมานะครับ
やるべきことはまだまだたくさんある。
楽しみだな。
ใช้ทีมนี้ ลองดู skill ก่อนนะครับ อ้าว ลงมาทำไมเนี่ย
はっ
อ๋อ เป็นท่านี้ เป็นดาบเหรอ
リズムに乗れるかい？
อ่า ท่านี้ เกาะเหรอ ดาบเหมือนกันเลย งั้นเราต้องจัดดีๆแล้วครับ ตัวนี้ โอเคครับ จบกันเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืม กดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใน part ถัดไปนะครับ จบ quest ครับ See you ครับ